นายกอันวาร์อิบราฮิมของมาเลเซียเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนกลางเป็นประธานอาเซียนแล้วก็เป็น
ค่ะ
คน
หนึ่งในสักขีพยาน
คนดูกำหมัดแล้วนะ
อ่า
คนดูกำหมัดแล้วนะ
ฟังก่อนฟังก่อน
เออ
เขาบอกว่าเขาได้ต่อสายหาผู้นำสองประเทศก็คือผู้นำของเรานายกอนุทินและนายกฮุนมาเน็ต
ค่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งเอาเสียงลงดิฟังต่อเลย
เนี่ย Facebook ของผู้นำมาเลเซีย
เออ
เขาลงคลิปเนี้ย เป็นเสียงกริ๊งอย่างเงี้ยเป็นโอ้โหโทรศัพท์คลาสสิกมากเลยเสียงนี้
อ่าอ่า อ่ะเดี๋ยวนะมีให้ฟังแค่เสียงกริ๊ง
มีแค่นี้แหละ
มัน ต้นฉบับมันไม่มีอะไรมา
ไม่แต่เขามีภาพประกอบไงเห็นไหมว่าเนี่ยเขาคุยกับฮุนมา
อ่าใช่ใช่
อ๋
เน็ต
ใช่
อ
อนุทินชาญวีรกูลนั่นน่ะ
แหมพี่น้ำแข็งก็บทสนทนาระหว่างผู้นำบางที
เอา
อ๋
มันเอามา
มันเป็นความลับ
อ
มันเปิดเผยไม่ได้
มันเอามาเปิดเผยไม่ได
เออ้เออ
ก็เปิดเผยได้แค่เสียงกริ๊งอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแล้วให้เห็นว่าคนที่ร่วมอยู่ในสายมีใครบ้าง
อืม
ฮุนมาเน็ตแล้วก็อนุทินชาญวีรกูลครับนายกของเรานายกอันวาเขาบอกว่า ได้คุยโทรศัพท์กับฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาและอนุทินนายกไทยเพื่อหารือเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุดของความพยายามให้เกิดสันติภาพหลังเกิดเหตุการณ์เมื่อไม่นานมานี้บริเวณพรมแดนทั้งสองประเทศและขอบคุณพระเจ้าทั้งสองผู้นำให้การตอบรับในเชิงบวก ยืนยันความมุ่งมั่นจะหาทางออกโดยสันติภาพที่ได้ตกลงกันไว้ในข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์
อันนี้ที่เล่ามาเนี่ยหมายถึงเพิ่งคุยใหม่ๆหรือครั้งก่อน
อันนี้เขาบอกว่าเพิ่งคุยใหม่ๆ
โอ้ยยอ
เออเพิ่งคุยหลังจาก
รอ เอาแล้ว
ที่ทหารมีการปะทะกัน แล้ว นายกอันวาร์อิบราฮิมของมาเลเซีย ยังบอกต่อว่า ได้ย้ำจุดยืนของมาเลเซียที่ต้องการเห็นมิตรภาพและการหยุดยิงระหว่างสองประเทศ และสอดคล้องกับความเข้าใจที่ได้ลงนามกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อปลายเดือนก่อน มาเลเซียพร้อมจะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานเพื่อปูทางสู่สันติภาพต่อไป
อืม
ทั้งนายกกัมพูชาและไทยแสดงความขอบคุณต่อจุดยืนมาเลเซียและต่อบทบาทที่เราดำเนินการไม่เพียงในฐานะประธานอาเซียนเท่านั้นแต่ยังเป็นในฐานะมิตรและประเทศเพื่อนบ้านที่ปรารถนาให้เกิดสันติสุขความสงบสุขในภูมิภาคแห่งนี้ ขอให้ทั้งสองประเทศ ยังคงมุ่งมั่นและกล้าหาญในการฟื้นฟูเสถียรภาพตามแนวชายแดนเพื่อให้เกิดสันติภาพอันยั่งยืนในภูมิภาค จะได้ให้ประชาชนทั้งสองประเทศมีความปลอดภัยดังนั้นท่านนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียโพสต์แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามท่านนายกอนุทินแล้วล่ะ
อืมเออ
เออว่าได้คุยกับนายกอันวาหรือเปล่าเมื่อคืนตอนสี่ทุ่ม
อืม
แล้วคุยเนี่ยได้ใจความว่าอย่างไรบ้างเพราะถ้าลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมมันมีแค่แค่เสียงอะแต่ไม่รู้ไงบทสนทนามีอะไรเราก็อยากรู้อยู่เหมือนกันครับ
อืม